สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศ <laughs> เต้ยลาครับ คุณศิลปินนักแสดงครับ เอาเร็วๆเร็วๆเข็ม เร็วๆซักซ่า เข็มกลับบ้านบ่นี่
บ่
ไปบ้านแพงกันบ่
บ่
ไปเหี่ยวอยู่ เจ้าสิเหี่ยวสุดเนาะ ผู้เต้ยลาแล้วพอดีเลย
ได้เครื่องบินมารับเหรอ บรรยากาศเต้ยลาครับ ไปอาบน้ำก็ได้สาม ลูกไปอาบน้ำก็เด้อ อีหยัง โอ้ย อ่ะ <laughs> สมชื่อมันอีหลีเนาะ สมชื่อมันอีหลี แลให้ สมชื่อมันอีหลีเนาะ แหล่อีหลี น้องมี่นะครับ ตอนนี้แฟนคลับกำลังเยอะนะครับ มีไอ้ต่อยมาหาไปทางไหนล่ะบุ
อีทองแหลนมาไปเตะหัวซะอีมันหัวขวด ดักเต็มดักมาต้อนดักเลย
เต้ยลาแล้วครับผม ไปกันต่อยโสธรครับ พี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ หาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ เธอลืมแท็กซี่ไว้ในกระเป๋า
เก็บของก่อน
ฮะ
เก็บของใส่ไม่เอากัน
ไปได้นะถึกจมได้ ถึกจมได้
วันไหนเลย
อิหยัง
เงิน
อาบน้ำละติ
อาบแล้วค่ะ
อาบอยู่ไส
แม่ตักมาอาบแม่ตักเอาไป
คือสิหนาวแท้
ห้องน้ำมันก็คือเย็น
โอ้ยห้องน้ำมันอัน
มันแคบ
เทิงแคบเทิงอัน
นู่นน่ะแม่ถือได้สายยางแม่ก็ตักเอาคือถังอาบแต่ตี 5พุ่น
ตากไว้นี่ก่อน
ตากแล้วก็ลืม
ฮะ
ตากแล้วก็ลืมคือเก่า บรรยากาศเตยล่าแล้วนะครับโอ้หนาวอากาศหนาวอากาศหนาวเย็นมากน้องเอฟไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้
กลับบ้านแล้วเจอกัน
เอ้า จริงเหรอ
ไปพักก่อน
ไปกี่วันน่ะ
หมอบ่อย2 เดือน
เว้าคือ
แม่ดักแล้ว
ทางนี้แหล้วเป็นตาเย็นพุ่น ผิงไฟนะครับอากาศหนาวครับพี่น้อง อากาศหนาวมากเนาะสิอาบน้ำก็ยังนับ1 2 3อยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวฝากไปเอาของก่อนแม่ อะไรอะไรเสีย
เขาไม่เคยลานะเนี่ย
เต้ย
อันนี้พี่ต้นกิติพงศ์นะครับ
เต้ยแบบแวบๆบ้างไม่เคยเห็นเหรอ
อันนี้พี่ต้นกิติพงศ์นะครับ
เว้นไปไหนอ่ะ
อันนั้นพี่อูนะครับ
แต่พอแล้วเราดวงดี
สุดยอดเลยแม่เฒ่า
อืม มันเป็นตัวมันก็เสียเสีย เราเลี้ยว
ไว้ถ่ายคลิป เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงไม่น่าสิแม่
อิหยัง
ให้ไอ้บอยเป็นยังเหยียบขี่
อย่าว่า
จะไปเบิ่งขี่บ่นี่
เหยียบขี่เขาเหม็นช่วยเขาป่ะอันบ่เหม็นยังป่ะโอ้ยเหยียบขี่มากไหม
ผู้ใดก็ เงือดคนคือกรรมการนั่งอยู่นี่ซั่นเด้เดะนี่มาเบิ่งนี่
ผู้ใด
อ๋อสิไปบอก
ใส่
ขี่อยู่บ่
มันแมนบ่โบ
นี่ๆๆอยู่นี่
เอา
อย่าพาพี่น้องไปบอกชอย
นี่เบิ่งไปบ่
ไป มันอีหลีบ่โบ
ข้อยมาเหี่ยวอยู่นี่เมื่อคืนนี้
วัดมาไหมวัด เอ้าคือจะไปเหี่ยวไกลแทโบ
มันจะไกลอิหยังกะย่างมานี่แหมนี่
ใช้ขี่ป่ะนี่
บ่รู้เขาไปเบิ่งเอาติล่ะเจ้าไปดมเบิ่ง
บ่เหรอเนาะ
สิไปเงี้ยวอีหยังไก่ปะนั่น
เออแปลกเออนี่
มันมีประเด็น ยืนเงี้ยวแล้วมันนี่ก็ได้นี่นี่
แม่นค่อยเหี่ยว
เป็นบ้าติคนน่านอนเด้อมื้อนี้
บอมีคนกันเงี้ยวอยู่ข้างรถนั่นได้
อยู่ข้างรถได้
ดูนี่หม้องนี้เพิ่นก็นอนหม้องนี้เพิ่นก็นอนสิมาเหี่ยวใส่หม้องเพิ่นนอนจั่งนั้น
ไม่ เอาไปเงี้ยวอยู่หัน
ค่อยเหี่ยวอยู่ข้างรถไหม
เออนั่น
เขามีคนมีมารยาท
ไม่
ใส่เอา
จะไปเหี่ยวหดคนได้ยังเจ้าเดินเข้าไปดูสิล่ะ
มันบ่มีกอง
นี่นี่
มันเข้าไปไกลโพด
ขี่ดอก
อย่ามาหาเบิ่ง
เนาะ
มันคือมือคือเจ้าเสียไปไส
เสียไปแสงฉันขึ้นแสงเธอเสียไปแสง
เออ เออเออเออ
บึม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 อยู่นั่น้
เอ ย
เอาสิ
เฮ็ดหยังบ่รู้บึมบั่มอยู่นั่นอย่าให้ได้เว้า
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส บุ่มบ่ำอยู่ไส
ว่าไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาสิมาถือเราขึ้นรถซอยก่อนไปนะ
เอาขึ้นไป
ถามเราเบิ่งไปสัมภาษณ์แล้วว่าเราบึมบั่มอยู่ไส
ว้ายขี่
มันก็บ่เท่านั้นตัวพอดีได้เหยียบ
นี่ละกะขี่มันเหยียบ
มัน
มานี่
มาเมื่อคืนนี่ละ
<laughs> ขี่อีหลี
มันเว้าอย่าคนสิให้เหยียบขี้
ขี่อีหลีเฮ้ย
ซิมเบิ่งติล่ะมันแม่นบ่
บ่แต่กินมันก็โอเคแล้ว บ่อาบเด้อน้ำเพราะว่าอัน น้ำเท่านี้มัน
เฮ้ยเป็นแล้วเป็นแพ้แสบ
เดี๋ยวมาซิม
มาเอาซี่เป็นเสียงหนักขันเหนียวเนี่ย
ใครจะมาซิมขี้อยู่นี่ว่ามันเด่นซะครับ
เอาอิหยังอันโบ
อุ้ยอย่าว่าไปทั่วที
แต่ว่าเว้าก็เว้าบ่อาบอีหลีเด้อ
เหยียบขี้มากเลย
บ่อาบ
ดมบ่
บ่อาบอีหลีแล้วเนาะ ไปฝึกมานะรอเมียพี่เผลอน่ะ
โอเคครับพี่กานต์ชัยตื่นเต้นมากเลยเนี่ยโอเค
คนละท่อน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 ใครท่อนมันท่อน
แต่ว่าถ้ารำตังรำไม่ได้นะพี่กานต์ชัยเออ
บ่แม่นสิเอาแต่ท่อนเจ้าของร้องได้มันก็งงตัวเนาะ
อี
พี่แล้วก็เธอแล้วก็พี่แล้วก็เธอแล้วก็พี่แล้วก็เธอสลับกัน
ตังพูดอีสานไม่ได้พี่กานต์ชัยตังรำไม่ได้เลยอีหลี
ฮะ
ฝึกมา3 ปีแล้ว งงบ่ งงไหม
ท่อนไหนที่มันลำอ่ะ พี่ก็รอ
ไม่ใช่ เออเป็นจังไดก็เป็นเมียอาย ส่วนบอก
เป็นจังไหนพี่ก็เป็นเมีย
เอามื้อแลงจังว่ากัน
โอเคครับพี่กานต์ชัย
มันเมาบ่ ไอ้บอกเลยว่ามันหลับก่อนกินหอนขวดหนึ่งมันบ่เมาเลยแต่อยากนอน มันเป็นไปไม่ได้
ผู้เหยียบขี่ก็เหยียบขี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาขี่ไก่ตายมันแท้ แม่นเหยียบขี่เจ้าของบ่เนาะ
คือหัวส้มแข็ง
ถ้าเป็นสีม่วงนะมันเลยแข็ง
โอ้ยผมตรงมากเลยลูก ผมตรง
เป็นคนผมตรงค่ะ
ผมตรงมากเลย
เป็นคนผมตรงค่ะ
ถอดออกสิ ผัวทิ้งเหรอ
ว้าย โหดร้ายแล้วว่าพี่กานต์ชัยก็เลย
ทิ้ง อ้าวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไปไสครับ
โอ้ยอย่ามาโทษพะเยต่อค่ะ
พ่อใหญ่
นางเอกเลยนี่
พ่อใหญ่อันบ่ไปเลี้ยงควายบ่ครับมื้อนี้
โอ้ยจะนางไห่เถจงผมเง่าเลยไปเออพะเยพะนะ
นางเอกเรื่องหยังนี่ เรื่อง
ดอกวานคี
พูดแม่น้ำโขง
โอ้ยแล้วพัดลมผู้ใดนี่
เออ ก็จับสลากไป
กูจะมันเสียงไปแม่งไปต้นใหม่มันไม่รู้จะเก็บ
อาบอยู่บ่น้ำ อาบอยู่บ่น้ำ อาบบ่น้ำ
บัวไปเก็บขยะก่อนให้อาบ
เนาะ
น้ำไหลแห้งอยู่
จักหน่อยจั่งอาบให้อัน โอ้ย ต้องอูแม่
โอ้ยเห็นน้ำใจใหญ่
โอ้ย เป็นอีหลีได้แม่
โอ้ย เต้ยฮักเต้ยแน่ค่ะยังว่า พี่น้องอุบลอีหยังมาเต้ยคักเต้ยแน่
ใครอยู่ดอกผู้ใดทิปหลายนะ
เต้ยโพดเต้ยโพ
ใครอยู่ดอกผู้ใดทิปหลาย เด้
โอ้ย เด้ เต้ยจนขาลอย
คือได้ยินข่าวว่าได้ทิปหลายแต่ตองอู เป็นดาว
โอ้ ก็พอได้แก้ว
เอาจังซี่ ไปกินข้าวไป
พอได้ปูนได้แก้วนี่แหละ ได้สิเลี้ยงข้าวดอก
อีหลีได้
จ้า อ้ายได้ อยากกินหยังก็ว่า
อ้ายได้ เอา 100 กว่าบาท
จ้า ก็มีมื้อได้มื้อบ่หั่นล่ะ แต่ก็มื้อเจ้าได้ก็อ้าปาก
อันอย่าว่าเด้อ บ่อาบน้ำหั่น
ฮะ มันเป็นอีหยังกันก่อก็อาบน้ำ
อากาศมันเย็นเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวมันสิบ่สำบาย เสียงสิบ่มี เอา อันนั้นก็บ่อาบน้ำนะ
เก็บอันชุดเล่าอันกับถุงเท้ากับรองเท้าไว้นำกัน
ยังอีก
ฉันก็เลยบอกว่า โอ๊ย แต่ชุดกับเหม็นบ่แห้ง เอาถุงเท้ากับเหม็นบ่แห้ง เอามาใส่กัน
เออ
มาแล้วก็จ่มจ่ม
เออ
จ่ม จ่มผู้นั้นจ่มผู้นี้ ตองอู ตองอูกลับแล้วเหรอ
สาวนี่
ตองอูกลับแล้วเหรอ
ค่ะ
เนี่ยน้องแอนยังไม่กลับเลยนี่ นี่น้องแอน
เข้าใจวะ เข้าใจไป
เข้าใจอะ เอวลั่นปัดเห็นไหม เอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด เออ เออ
บ่ต้องร้องคือเราเด้
เออ ต้องร้อง เออ
อยากกินน้ำ
สะอาด สะอาด เอ้า พ้อกันมื้อแลงครับพี่น้อง ยโสธร บั้งไฟโก้ บายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ